สวัสดีครับท่านผู้ชมครับไม่มีใครเรียกเลยเหรอเฮ้ย พบกับผมครับโมเช่นเคยกับรายการ KXBUILD Review ทำไมต้องหันหลังไม่เข้าใจนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วก็ work from home อยู่บ้านนะครับผมมีขนมนะครับมานำเสนอซึ่งเป็นขนมเพื่อสุขภาพกันเลยทีเดียวนี่ครับที่อยู่ตรงหน้าผมครับเป็นแผ่นข้าวกล้องอบกรอบตา Teraya ครับผมซึ่งมาด้วยกันนะครับ3รสชาติเลยนะครับก็จะมีต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานและอันสุดท้ายครับงาขาวครับแกะลองชิมกันเลยดีกว่าว่าขนมในนี้เป็นอย่างไรครับผมเริ่มต้นนะเป็นที่ต้มยำกุ้งก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแพคเกจจิ้งเนี่ยดูปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับผมขออนุญาตข้างในเป็นแผ่นลักษณะ เป็นแผ่นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่แบบนี้ครับนะ รู้ไหมโอ้มีกลิ่นรสต้มยำจริงๆครับผมลองชิมนะ มีความกรอบครับเป็นรสชาติต้มยำซึ่งเป็นตำรับแบบของไทยๆเลยมาลองรสชาติที่2กันเลยดีกว่าเป็นรสชาติแกงเขียวหวานครับลองเลยนะครับอยู่บ้านนะฮะหลายคนบอกว่าโหยอยู่บ้านช่วงนี้กินเยอะอ้วนอันนี้ฮะเป็นขนมเพื่อสุขภาพจริงๆเพราะว่าเขาทำจากข้าวกล้องเป็นข้าวแบบอินทรีย์ด้วยนะครับนี่แบบนี้ นะฮะอันนี้เป็น แกงเขียวหวานโหมีเส้นของ ใบมะกรูดอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ กรอบมาก กินแกงเขียวหวานมากเลยอ่ะขึ้นจมูก เหมือนเรากินแกงเขียวหวานกับขนมจีนเลยจริงๆนะครับสุดท้ายครับเป็นส่วนของนี่ครับงาขาวขอดมหน่อย ออกนมๆนิดๆนะฮะนัวๆนี่ฮะ นี่งาขาวมี เม็ดงาขาวนะครับอยู่ที่แผ่นด้วย กรอบเหมือนเดิมแล้วก็มีรสชาติออกนมงาขาวนิดๆมันเหมาะสำหรับท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับเพลินๆนะครับสั่งไปเลยนะฮะอันนี้ก็คือ แผ่นอบกรอบข้าวกล้องนะครับตา Teraya ครับผม และสำหรับท่านใดที่สนใจขนมแบบนี้นะครับเพื่อสุขภาพก็สามารถติดต่อทางช่องทางตรงนี้ได้เลยครับ ครั้งต่อไปผมจะพาทุกท่านไปรีวิวสินค้าตัวไหนนั้นนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย